สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชมรถ โตโยต้า รีโว่ นะคะ เครื่อง สองจุดแปด J PLUS นะคะ ตัวนี้เราขายกันอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นรถ สองพันสิบแปด ค่ะ นี่สวยๆหล่อๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถาม คุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเซลล์ผึ้งและปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ นี่เราไปดูหลอดไฟ สภาพสวยใหม่มากนะคะ สภาพรถนะคะ นี่มีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเดิม สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ มาพร้อมกับยางใหม่สี่เส้นนะคะ ลูกค้า สภาพรถเราสวยงาม สองจุดแปด นะคะ โลโก้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น กลางๆนะคะ ประมาณ หมื่นห้าร้อย นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ มาพร้อมกับตู้ใหม่นะคะ จดทะเบียนลงเล่มพร้อมนะคะ โลโก้จากศูนย์เลยนะคะ โตโยต้า รีโว่ นี่สวยงามมากนะคะ ลูกค้ารถเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้เลขไมล์เช็คศูนย์ตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้า กุญแจเรามีให้สองดอกอย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็นกุญแจรีโมท เป็นรีโมท กดปิดนะคะ นี่มีจอทัชสกรีนให้นะคะ ลูกค้า อย่างนี้เลยภายในสวยงามมากนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อสอบถาม คุยรายละเอียดกันได้นะคะ อ่า สวยๆหล่อๆเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ